สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดียามเช้านะคะ แม่ดาก็เอาปุ๋ยมานะคะ จากท้ายทุ่งนั่นแหละค่ะ ที่เรามีคอกปุ๋ยนะคะ นี่ใส่รถมาเลยอ้าว นี่นะคะแม่ดาปลูกหอมนะคะกำลังงามนะคะ นี่แม่ดาซื้อมาอะไรนะ ขีดละห้าสิบบาทนะคะ กำลังงาม ก็เลยจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ ปุ๋ยคอกมาใส่ก่อน ว่าไงโกโก้ ปุ๋ยคอกมาใส่แล้วก็จะรดน้ำนะคะ อุ้ยมันงามไวมากเลยนะคะ เอฟ ซี จ๋านี่ มันงามไวมากเลยนะนี่ โอ้ยมะนาวนี่ทำไมมันยังไม่งามสักทีเนาะ ปลูกลึกไปหรือเปล่า เดี๋ยวก็งามเดี๋ยวก็งาม เร่งปุ๋ยเร่งปุ๋ย ถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะมันก็งามงามไวนะ อ้าวมีมดคันไฟด้วย เดี๋ยวมาใส่แปลงนี้ค่ะ แปลงนี้เป็น ต้นมะกรูดนะคะ แปลงนี้เป็นต้นมะกรูด โอ้ว่าไงเนาะลุงหลานเนาะ เป็นแปลงมะกรูดนะคะ ก็เราก็หว่านผักอะไรนะ กวางตุ้งดอก ลงไป คอยดูนะว่ามันจะงามไหม ที่เราไม่ได้ไม่ได้ปรุงดินไว้ตั้งแต่แรกนะ ถ้าเราปรุงดินไว้ตั้งแต่แรกนะ มันก็จะเจริญเติบโตไวมาก
เคลียร์ให้ฟัง ก็เอามาเคลียร์ให้เรา ที่ แม่ ก็เป็น ที่เห็นนะคะเราก็จะทำแบบนี้เป็นประจำนะคะ
โอ้ยเราเอามดคันไฟมาขยายพันธุ์แล้ว มดคันไฟเอ้อ กัดแล้ว
ไม่ก็ทำใจทีละ วันนี้ ก็จะมี แขกมาหลายหมู่นะคะมา
กวางตุ้งดอกกวางตุ้งดอก
คือ ทำกับข้าวนะคะก็ใส่ก็เห็นว่าอืมเป็นยังไงเนี่ยนี่อะไรแบบนี้นะคะก็ ทำนะคะแต่ทำข้าว
แล้วทีนี้เราก็จะไปใส่
เที่ยงแล้วนะคะแต่ช่วงนี้ก็
นู่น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 
ช่วงหน้าจริงๆ
ผักชีนะคะ
จะมาแล้วก็
นี่แม่ดาก็ปลูกถั่วไว้นะ เอฟ ซี เราจะได้มีถั่วกินเนาะ ปลูกถั่วปลูกหอมนี่ไงหอม เดี๋ยวถั่วก็จะขึ้น ทั้งปลูกทั้งถั่วพู ปลูกทั้งถั่วฝักยาว ปลูกมันไปเลย เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ฝีมือดาด้านะเนี่ย คือทำให้มันออก ถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่ดูแลมันไม่ออกไม่ออกลูกนะ โอ้ยดีใจจังเลยนะกำลังออกลูกงามๆ นี่ก็อีกหน่อยเราก็จะได้กินแล้วนี่ เราก็ได้ดูแลส้มมะละกอไปด้วย ถ้าเราใส่ปุ๋ยลงไป มันก็จะงาม มันจะเห็นผลช้าแต่ว่าเห็นผลนาน นะ ใส่ปุ๋ยคอก มันจะไม่งามทันตาแต่ว่าเวลามันงามแล้วมันก็จะงามงาม ใส่ให้ถั่วด้วย เออ แมงอะไรเยอะแยะเลยนะ ความจริงถ้ามีขี้ไก่นะ เอฟ ซี เอ้ยมะละกอจะดกมาก ถ้ามีขี้ไก่นะมะละกอจะดกมากเลยนะ เอา ติดซะงั้น กำลังติดดอก โอ้เม็ดแตงค่อย แซ่บหรือยังเนาะนี่ เม็ดแตงเม็ดอะไรนี่ ดูสิ อุตส่าห์เก็บไว้แล้วมันฝนตก โอ้มันยังแตกงอกอยู่ เดี๋ยวจะเอาไปปลูก เดี๋ยวจะเอาไปปลูกนะแตงนะ ผักตรงนี้ก็งามหญ้าก็งาม เดี๋ยวเราจะมา ใส่ปุ๋ยตรงนี้นะคะ นี่แปลงนี้ยังไม่ ยังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่มีอะไรเลยตรงนี้ อ่านี่ค่ะ แปลงนี้นะคะ อืมพรวนดินหรือยังเนาะ จะหว่านหอม ต้องขุดพรวนดินก่อนนะ เดี๋ยวเราเสียมมาก่อน นะพรวนดินก่อนนะคะค่อยหว่าน ค่อยหว่านอะไร ผักโอ้นี่ ผักหอม ซื้อมาเดี๋ยวแป๊บนึง ให้ดินมันแข็งมาก โอ้โห โอ้ดินมันใส่เต็มเกินไปหรือเปล่าเนาะ ดินมันใส่เต็มเกินไปนะ มันก็เลย โอ้ยมีแต่รากกล้วยนะ เอฟ ซี ดูสิรากกล้วยขึ้นมาหมดเลย รากกล้วยมันขึ้นมาถึงนี่เลยเนาะ ถ้าเราไม่พรวนดินแล้วมันก็จะไม่งาม เพราะดินก็มันมีแต่เม็ดหิน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีปุ๋ยเลย โรยเม็ดผักหอมลงไป ถ้าเป็นผักหอมต้นใหญ่ก็ ห่างๆก็ได้ รอบๆ พอแล้วห่างๆ เพราะถีมันจะ ต้นเล็ก ถ้าถีมันจะต้นเล็ก ห่างๆมันจะได้ต้นใหญ่ มีแต่ต้นกล้วยนั่นแหละที่มัน ที่มันดูดอาหารอยู่ตรงนี้นะ เวลาทำกับข้าวมันจะได้ ใกล้ๆ เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งดอกนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นหอมนะ ตรงนี้ก็เป็นหอม ส่วนมะละกอก็โนนค่ะ ออกลูก ใบแก่มันเราก็เก็บ ออก นี่หอมมันมันเขาเรียกว่ามันหงำ เราก็จะหว่านหอมสองแปลงนี้เนาะ หรือว่าจะหว่านทางด้านหน้าดีนะคะ เอฟ ซี เนาะ เพราะมันต้นไม้ใหญ่เนี่ย ให้มะละกอมันติดลูก เดี๋ยวเอาปุ๋ยคอกมาใส่อีก หว่านตรงที่โล่งแจ้งก็พอ ตัวนี้ก็จะเป็น อะไรเป็น กวางตุ้งดอก หรือว่าหวานใส่แป้งมะนาวดี ไม่เอาดีกว่า หยอดลงไปสักสองสามเม็ด เดี๋ยวเราถอนผักนี้กินหมด ก็ให้มันขึ้นมาใหม่ อะไรจำปี ฮะ มาเล่นซ่อนแอบอะไรลูก เล่นซ่อนแอบอะไรจ๊ะ โอ้รักแม่ได้นอนใกล้ๆกระเป๋าแม่ก็ดีใจแล้วเนาะ จำปี จำปี ดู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  สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยชมคลิปให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ